เจ้าหน้าที่ผู้ชายนะครับ
มาครับพี่น้องกินข้าววักน้ำกันนะครับผม
เจ้าหน้าที่ ทุกๆคนนะครับช่วยกันจัดสถานที่
งานผู้สูงอายุครับ วัดแสงสว่างครับ
เตรียมความพร้อมในกิจกรรมรดน้ำดำหัว
ตำบล บ้านใหม่ไชยมงคลครับผม งานผู้สูงอายุครับพักเที่ยงกินข้าวครับผู้สูงอายุ
เจ้าหน้าที่นะครับทุกท่านเลยนะครับชายหญิงนะครับช่วยกันจัด
ผู้สูงอายุพักเที่ยงกินข้าวครับ
สถานที่
งานผู้สูงอายุครับผม ผมผมผมกับประเด็นน้ำเพลินบ่ โอ้แบ่งแบ่งกันมาได้ตัดแบ่งกันมาได้บ่ เอาขอโยกเบาๆเนี่ยขอโยกเบาๆเนี่ยตอนรับเขา <laughs> เอา บ่เอาบอกกับเขา โอ้นี่มันกินขนมจีน
ครับสำหรับที่ท่านท่านใดนะครับ รับข้าวแล้วสามารถมานั่งเก้าอี้ได้เลยนะครับที่เจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมไว้นะครับ มานั่ง